และเสีย3ครั้ง เฮ้ยแต่ได้มา300นะครับโอ้โห
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET หยาดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามสำคัญสุดคอมเมนต์ด้วยนะครับชอบอ่านคอมเมนต์ครับผมมาครับวันนี้อยู่กับเกม Galactic Gem แล้วก็ The Great Ice Globe หนีฝ่าแดนน้ำแข็ง มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเรามาเล่นเกมกันเลยวันนี้รีบเลยเล่นแบบรีบๆคำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมเลยปึ๊บ เดี๋ยวเราจะบิดอยู่ที่ 10 นะครับเท่ากัน ผมรอบที่แล้ว ผมบิดไม่เท่ากันใช่ไหมผมว่ามันดูยากรอบนี้เท่ากัน จะได้สบายใจ ขออนุญาตเทอร์โบ เปิดเทอร์โบนะแล้วก็เหมือนเดิมครับเราจะบิด100 ครั้ง 100 ครั้งนะครับครั้งละ50พร้อมนะครับทุกคน5 4 3 2 1ไปเลย ระหว่างนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกไปแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นนั่นเท่ากับว่า1 บาทถอนเข้าถอนออกได้สบายๆเลยครับผม อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากเล่นเกมนะครับผมใต้คลิปนะครับมีไลน์อยู่เพิ่มเพื่อนในไลน์มาเลย มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ <coughs> นอกเหนือจากนั้นถ้าว่าคุณอยากร่วมกิจกรรมยังแบบหนึ่งไม่มั่นใจจะเล่นดีไหม คลิกนะครับใต้ ลิงก์เหมือนกันมีกลุ่มอยู่ครับเป็นกลุ่มกิจกรรมมาร่วมกิจกรรมกันครับแล้วคุณจะได้สนุกกับมัน จริงๆแจ๋วปะล่ะ แล้วเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับใครที่เป็นสมาชิกช่องลุงนะ ลุงก็จะมีกิจกรรมให้เล่นด้วย ใน ลิงก์ที่บอกนี่แหละมาเพิ่มเลยมากลุ่มกิจกรรมเข้ามาก่อน <coughs> แล้วเดี๋ยวลุง จะพาทุกคนไปรวยด้วยกัน เฮ้ยพูดไปพูดมานี่ มันจะแตกแล้วนะ ทั้งคู่เลยนะเรียบร้อยการได้ติดเกมแจกแล้วและพอแดงน้ำแข็งก็แตก <coughs> มันต้องอย่างนี้ อ้าว free spin เฉยเลยหมดแล้วเหรออ้าวเรียบร้อยจบอ้าวโบนัสจบแล้ว ในส่วนของน้ำแข็งธรรมดามากพูดเลย ดูนี่เดี๋ยวก่อนครับ การได้ติดเกมเขามา วันนี้เขามาแรงมากครับ อ่ะ ฮะ <laughs> ฮะ <laughs> ไม่รู้จะพูดกับใคร อ่ะเรียกว่าแตกขำๆก่อน เดี๋ยวรอก่อน Galactic Gem บอกว่ารอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาไปแตกเยอะ เรียบร้อยฝ่าแดนน้ำแข็ง แตกไปแล้ว เงินรางวัลตอนนี้90เรียกว่าแตกกันยับ ปึ้ง Galactic Gem ปล่อยไปก่อนครับตอนนี้ผมขออนุญาตดู น้ำแข็งก่อนน้ำแข็งว่าไงโอ้โห มาละเยอะเลยยาวๆเลยครับตอนนี้ยาวๆจริงๆ เอ้า Galactic Gem ตอนนี้เข้าโบนัสด้วยโอ้โห ดีนะที่รอบเนี้ยเราดูในส่วนของเงินเท่านั้นถ้ามานั่งนับนะเตะกันอย่างนี้ ผมไม่ไหวผมดูไม่ทันจริงๆมาครับมาครับมาครับ ตอนนี้เป็นยังไงโอ้โห กระฉูดแล้วครับผมตอนนี้เงินรางวัลรวมของน้ำแข็งเนี่ยอยู่ที่246โอ้ย เรียบร้อย246ครับผม มาดูในส่วนของ Galactic Gem ว่าโชว์เขาเลยเท่าไหร่ โอ้ยแหมลุงนี้ save ไว้ก็ดี เรียกว่าไม่ห่างกันนะครับถือว่าวันนี้แตกดี สองเกมนี้แตกดีมากๆเลยครับผม โอ้โหแตกยับแตกเยินคันนี้ผมนี่สบายใจ เอาเงียบเฉยเลยเมื่อกี้ยังแตกอยู่เลยตอนนี้เงียบแล้วสวัสดี สวัสดีเราเชียวชาวโลก อยู่มาทุกคน สวัสดีก็คือเจ้า ทุกคนอยู่เดบาวบาดาบาดาดาบาดาบา เฮ้ย ขนาดเสียง ET เนี่ย เฮ้ยแต่ไม่ธรรมดานะฝ่าแดนน้ำแข็งตอนนี้ เขาก็แบบมาไม่ธรรมดาเหมือนกัน น้ำแข็งที่นี่ขึ้นเร็วเร็ว ดูนะดูนะดูน้ำแข็งนะ น่ะ น้ำแข็ง ก่อตัวเร็วเวอร์ นี่มาดู Galactic Gem บ้าง ว่าไงอุกกาบาตอุกกาบาตก็มาเร็ว <laughs> ไม่ธรรมดาเว้ยโอ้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 แรงน้ำแข็งมาละ ดึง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  เจาะดึงเจาะดึงดึงดึง น้ำแข็งน้ำแข็งมาไง <laughs> เข้าใจใช่ปะ <laughs> ได้น้ำแข็งมาไง มูดเป็นคำเลย ลุ้นอย่างเดียวจริงๆ เฮ้ยเปิดหน้าสามหน้าเรียบร้อย ขึ้นโบนัสแน่ได้รอบหน้า เรียบร้อยครับผมได้โบนัสแล้วโอ้โหฝ่าแดนน้ำแข็งได้โบนัสอีกแล้วผมบอกแล้วเกมเนี้ยสองเกมนี้เลยโบนัสขึ้นแบบกระจายอ่ะ โอ้ยอ้าว หมด อะไรฟะ โบนัสมามันก็ดี แต่ช่วยให้โบนัสเยอะๆหน่อย โอ้โหให้แค่นี้ ใจคอแบบ เอาไม่แน่ไม่แน่เมื่อกี้ว่าไปเยอะเอ้ยยังได้อยู่ เมื่อกี้ว่าไปเยอะไงโอ้ย ที่จริง มีเทคนิคดูอยู่นะว่า จะรู้ว่าตาเนี่ยหมุนได้หรือหมุนไม่ได้ แต่ว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ตอนนี้เรามาเล่นเกมก่อน ใครอยู่ช่องผมอ่ะผมสอนเทคนิคเยอะจริงๆอาจจะมองว่าได้ไม่เยอะนะแต่มันจะได้ยาวๆ มาอีก50ครั้งสุดท้ายครับกับเกม Galactic Gem และหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง5 4 3 2 1 เริ่ม และถ้าใครอยากเล่นเกมแบบนี้นะครับผมผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์น ดังนั้นถ้าใครอยากสนุกแบบนี้ใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักไลน์มาเลยครับผมเพิ่มเพื่อนมานะแล้วเดี๋ยวมาสนุกด้วยกันแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจ นู่นนี่นั่นคิดนู่นนี่อะไรไหมเนี่ย ก็บอกก่อนเลยครับว่าสามารถมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้ใต้คลิปมีกลุ่มกิจกรรมอยู่ ก็เข้ามาในกลุ่มกิจกรรมนะครับแล้วเดี๋ยวมาสนุกด้วยกันมีเกมสนุกๆเพียบครับเข้ามาร่วมเล่นกันแต่ตอนนี้ Galactic Gem เข้าโบนัสไปแล้วและเสีย respin 1ครั้งและเสีย2ครั้ง และเสีย3ครั้ง เฮ้ยแต่ได้มา300นะครับโอ้โห เรียกว่าตอนนี้กลับมานำอีกแล้วเอาแล้วครับผมแดนน้ำแข็งจะทำยังไง เฮ้ยเดี๋ยวดู Galactic Gem ไม่ใช่เล่นๆถ้าเข้าอีกทีนึงคือโบนัสอีกนะ โอ้โห เมื่อกี้ผมลุ้นแบบลุ้นตัวโกงเลย ตอนนี้ครับฝ่าแดนน้ำแข็งแย่แล้ว เรียกว่าแย่มากโอ้โหเรียบร้อยเข้าโบนัสเหมือนกันฝ่าแดนน้ำแข็ง ผมอยากเล่น2เกมนี้ผมไม่อยากเล่นเกมอื่นแล้วอะผมว่า battle กันสนุกว่ะ เกมอื่นมันแบบนานๆพอจะออกทีนี่คือออกแบบออกเร็วมาก ก็เลยสนุก นอกจากออกเร็วมากแล้วนะ <laughs> โบนัสแค่เนี้ย โอ้โห แต่โบนัสออกนะออกตลอดเลยโบ๊ะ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  ไม่ธรรมดาจริงครับ มาดูกัน อ้าวอย่าบอกนะ ไม่บอกไม่บอก เฮ้ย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  Galactic Gem ฝ่าแดนน้ำแข็งครับอย่าบอกนะเรียบร้อยเข้าโบนัสอีกรอบนึงแล้วโอ้โห Galactic Gem ไม่เข้าโบนัสไม่เข้า เอาละครับผม แล้วก็ คงได้แค่นี้ โอ้ย <laughs> ไม่มีอะไรพูดไม่มีจริงไม่มีจริงหมดไม่มีอะไรพูดและตอนนี้ Galactic Gem เรียบร้อยเข้าโบนัสบ้างแล้ว โอ้ยสะใจเว้ยบอกแล้วเกมแบบนี้แม่งสะใจมากไม่เข้าโบนัสโอ้โหเข้าเยอะมากเข้าเยอะมากครับวันนี้ ได้ respin life เวส2คะแนนแล้ว เก็บไปใช้ครับเผื่อมีปัญหาอย่างเช่นตอนนี้ และอย่างเช่นตอนนี้ และอย่างเช่นตอนนี้โอ้โห เอ้ย โอ้ย บ่า ต่อครับต่อครับต่อครับโหแตกกันเยอะมากผมไม่ได้นับเลย นี่ หัวคลิปผมเขียนแล้วนะนี่แตกเป็นร้อย จริงแตกเป็นร้อยจริง2เกมนี้ ที่จริงบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโบนัสมันน้อยจังวะแต่จะบอกว่าบางทีอ่ะแม่งแตกยาว เป็น ประมาณ3นาทีอ่ะ จริงๆโบนัส3นาทีผมโดนมาแล้วไปดูคลิปเก่าๆผมได้ โบนัส3นาทีแบบช็อกอะครับ เรียบร้อย น้ำแข็งเข้าโบนัสไปแล้ว อย่าให้เสีย นะ <laughs> เสีย โอ้โหเข้าโบนัสการสนุกเลย ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับคะแนนของน้ำแข็งเนี่ยน้อยกว่า Galactic Gem ต้องมาดูว่าน้ำแข็งจะทำยังไง ให้แบบ มันชนะ ตอนนี้ยังไม่ชนะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะแพ้นะครับถ้าเข้าโบนัสอีกสักครั้งหนึ่งมีโอกาสสูงครับที่จะชนะ สูงมาก ถ้าไม่เข้านี่อันตรายนะ มาดูกันครับ รอบนี้ต้องเข้าแล้วนะ รอบนี้ต้องเข้าครับน้องเข้าโบนัสนะ เอาแล้วครับยังอยู่ถ้าเข้าโบนัส ครั้งสุดท้าย เรียบร้อย Galactic Gem ชนะฝ่าแดนน้ำแข็งไปครับผม782ต่อ702โหชนะไป80เลยทีเดียว แม่เสียดายครับแต่ต้องบอกว่าเข้าบ่อยมากเกมนี้เข้าแบบเข้าโบนัสแบบโบ๊ะปะโบ๊ะปะโบ๊ะปะจริงๆโอ้ยโอเคขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามครับสำหรับวันนี้ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ